นี่ครับ
เอาสายสมออีกนะ
test คันนะครับคันนี้คันนี้ซ่อมหักมาด้วยนะครับ นี่ครับดูครับดู action นอนเฝ้าอยู่ครึ่งวันร้องปลาไม่แหลก นี่ครับดู action นะครับนี่นี่นี่นะครับ นี่ อ่า ไม่ต้องรู้นะครับว่าเขาเป็นใครนะครับ อันนี้ลงปลาทูไว้ด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่ปลากุแลด้วยโอ้โหกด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 โอ้ยดูครับ ตอนนี้ตากล้องก็ อ้วกแตกไปสามรอบแล้ว ลมไม่แรงแน่นะวิเขาบอกอย่างนั้น คลื่นไม่แรงเลย อ่านี่ครับดูดู action นะ หลายๆคนสงสัยนะครับว่า ซ่อมแล้ว action จะเสียไหมก็ดูจากคลิปนี้เอาแล้วกันนะครับ คันที่อัดอยู่นี่เป็น weight อยู่ที่เอ่อสิบยี่สิบนะครับ ใส่สายลอยสละไว้นะครับ เดี๋ยวดูตัวปลานะครับกำลังจะช้อนปลาแล้ว
งัดดิทางนี้หักเลยทำไหม
อ่างัดเลยครับ อย่าเอาไปขวางประตูก็พอ นี่ครับ
โอ้ยมีกุ้งด้วย แถมกุ้งด้วย
นี่
แถมข้างด้วย
นี่นะครับเดี๋ยว พี่พี่ส่งไปคันมาให้ดูหน่อยตรงที่ผมตรงที่ซ่อมหักอ่ะ อ่านี่ปลานะครับตัวประมาณ นี่ครับนี่เห็นไหมนี่ซ่อมหักอยู่ตรงนี้ นี่เป็นรอยซ่อมนะครับเป็นรอยเชื่อมต่อนะอ่านี่ตัวปลา กดกันเห็นเห็น ไม่มีตัดต่อไม่มี stand-in โอเคจบข่าวเดี๋ยวขอตัวไปอ้วกก่อน